สวัสดีค่ะ พบกับบัวฟองนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับน้องหนุ่มค่ะ
โอ้โห หน้าแบบ
อุ้ย หน้าจอ
เต็มจอเลยนะคะ เพราะว่าเรามัดผมมาค่ะ คือตอนนี้เรามาไหน แต่งหน้าแบบจัดเต็ม
เราจะมาทำบุญที่กุดเจ้าพระ
กุดเจ้าพระเนาะ
ค่ะ
คือตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านพี่ใจหลวงนะคะ ก็รอคิวหรือว่ารอคิวที่จะไปทำผมนะคะ
ใช่
ผมฟองก็สั้นๆ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า หรือว่าต้องทำแค่นี้ โอเค วันนี้ <laughs> ก็คือวันกระจายนะคะ ก็คือวัน
กิน
ไปตลาด มันไปตลาดแบบซื้อของ เตรียมของไปวัดพรุ่งนี้นั่นเองเนาะ ก็ตอนนี้ก็นี่ แต่งหน้ากันเสร็จเรียบร้อยจากบ้านมาเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็แบบทำผมใส่ชุด <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ก็จะพาดูบรรยากาศทำบุญกับสาวๆเชียงตุงกันนะคะ <laughs> เราเลือกชุดได้แล้ว นี่ น้องๆ หรือพี่ๆ อาม่าแล้ว หยีม่าแล้วมันจิ้วเนอะ <laughs> นี่เขาก็แต่งชุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราเลือกชุดแบบไม่เคยใส่นะ สีเนี้ยอ่อนๆ แบบเนี้ย ถ้าจะใส่สีมะเขือหรือเปล่าเขาเรียก อันเนี้ยเขาจะใส่อันเข้มๆ เลยนะ
สีม่วงใช่ไหม
สีม่วง <laughs> สีมะเขือวะ <laughs> โอเค เปลี่ยนนะ ฟรีใส่ โอเค นี่ค่ะ ชิมไปได้
ဒီဘက်ခန်းထဲမှာ လဲလို့ရနော်မနော်
อ๋อ โอเค โอเค ไปเปลี่ยนกัน
จะใหญ่ไหมเนี่ย
นี่สภาพแบบนี้
ของเธอ
ไม่ มันฟรีไซส์
ฟรีไซส์เหมือนกัน
ใช่ เรามาแปลงร่างกันค่ะ นี่จากชุด <laughs> นี่เราจะมาแปลงร่าง เรียบร้อย นี่ดู สวยมากเลย เหมือนตัดเข็มขัดพวกเรา <laughs> มันเอาเจาะมากเลย แต่ว่ารอทำผมก่อน อุ๊ย อะไรเนี่ย ผมสั้นก็ทำได้เด้อ
แต่ข้างหลังมัน
<laughs> ออกละ ผมสั้นก็อยากสวย อุ้ย ที่นี่ไม่เคยมาเลยพี่ <laughs> คิดว่าอยู่ตรงไหน นี่เราต้องจอดรถไว้ข้างล่าง แล้วก็เดินขึ้นมาเนาะ อันนี้มันแคบมากเลย ขึ้นไปไม่ได้ ซึ่งแต่งตัวสวยๆ นะคะ แล้วก็ไปที่เมื่อกี้อะ เราคิดว่าเป็นที่นั่นอะ อันนั้นกุฏิเจ้านางใช่ไหม กุฏิเจ้าพระ เจ้านางอะติฮะนะ
เจ้าพระ
อ๋อ ตรงนี้เจ้านางนะคะ ก็เราคิดว่าเป็นตรงนั้นนะคะ เปิดประตูมา
ไม่มีใครสักคน
เหยียบเสียงขี้ก่อนเลย ฮามากเลย โอ้โห สวย <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาลองพี่เขาที่นี่ก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกุฏิเจ้านางนะคะ ก็ตรงนี้ยังไม่เคยมา ถ่ายให้พี่ๆ ดูเลยเนาะ พี่หอมนมเคยมายัง
เคยมาครั้งหนึ่งค่ะ
อ๋อ โอเค
เอ้ย หลายครั้ง อีกครั้งหนึ่งมากับพี่ใหม่
อ๋อ ค่ะ
สองครั้งแล้ว น่าจะสามแล้วมั้ง
โอเค
ค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกของบัวฟองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรอที่นู่นเลยเหรอ รอข้างบนเนี่ย
ใช่ ใช่
ไปกัน เราก็ถึงที่กุฏิเจ้านางแล้วนะคะ นี่ตรงนี้ก็เขากำลังจัดเตรียมอยู่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศหน่อย เดี๋ยว ตอนนี้ตื่นมาตั้งแต่ตี 5 นะคะ ยังไม่ได้กินอะไรเลย พี่เขาก็เลยว่ากินข้าวมาหรือยัง <laughs> ยัง เดี๋ยวเรากินอะไรรองท้องหน่อย ก็คือข้าวแอ๊บนะคะ ข้าวแอ๊บเชียงตุง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันติดมือ นี่ คนทางนี้เขาชอบแบบแซวกันว่า ถ้ากินข้าวแอ๊บอะ จะแก่ขึ้นอีกปีหนึ่งค่ะ มันก็ไม่แน่ใจ เขาแซวกันหรือว่าเป็นจริง ถ้ากินข้าวแอ๊บแล้วแก่ขึ้นอะ หนูว่าหนูนี่แก่มากๆ แล้ว เพราะหนูก็ชอบกินเหมือนกัน พี่ชอบกินไหม อร่อย
ဒီလေးပါအောင်ဒီနဲ့ဒီကလေးတော့ ဒီလိုလေးချိန်လိုက်နော်။ ဒီမှာကြည့် တွေ့လား။ အကုန်ပေါ်ပြီ တွေ့လား။ လာ အဲ့လိုချိန်ချိန်။ โอเค တော်တယ်တော့ ကလေးက။ အကုန်လုံးရိုက်ပေးထားလိုက်ပြီလေ။ အခုရိုက်ပေးထားလိုက် တန်းရိုက်ပေးနေလိုက်။ နောက်ပြီးရိုက်ပေးလိုက်အောင် မျက်လုံးလေးမိတ်လိုက် သုံးလေးခေါက်လောက်ရိုက်ပေးလိုက်။
ငါတို့ညိုးလာ
ဟိုး တယောက်တည်း ဒီကပူပါ
မနိုင်သားကြောင့်ပဲတော့တော့နာကြောင့်
ကိုကျော် အကိုကြီး
หนึ่ง สอง สาม เอาสักพวงหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สองได้ไหม
งานเสร็จเข้าตลาดต่อ วันนี้วันกระจายนะคะ วันตลาด คนจะเยอะขนาดไหน พามาดูบรรยากาศนะคะ หน้าเปอะ โอเคค่ะ ไป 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 คนเยอะมากเลย จากปกติเขาไม่ขายตรงกลางนี่นะ พี่หำหนุ่ม คนเยอะมากวันนี้ มา เราจะไปหาซื้ออะไร รีบๆ ไป งานเสร็จไปตลาดแล้วก็กลับมาช่วยเขา <laughs> ค่ะ นี่ โอ้ เปิ้นฮ้องอีสังเอาไห สังเอาเนาะ ไม่เคยเห็นเลยอะ โอเค ช่วยเขาเสร็จก็เรียบร้อยละ ร้อนมาก ชีส <laughs> นักอยู่ นักอะ